รุ่นต่อไป
บรรเลงลำดับที่สิบห้า
กิจกรรมของมูลนิธิในปัจจุบัน เนี่ยนะคะขณะนี้เรากำลังจัดประกวดดนตรีไทยรางวัลศรทองครั้งที่ห้านะคะ รางวัลศรทองนี่มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะจัดขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน ที่เรียนดนตรีไทยกับชมรมดนตรีไทยมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะและที่อื่นๆในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาเนี่ยได้มามีโอกาสแข่งขัน ความสามารถเฉพาะตัวของของของแต่ละบุคคล คือเราจะประกวดเครื่องดนตรีไทยห้าชนิดด้วยกันค่ะซอด้วงซออู้ จะเข้ขิมขลุ่ย ระดับประถม ระดับมัธยม แล้วก็จะมีผู้ให้ได้รับรางวัล ระดับ อย่างละสามคือรางวัลศรทองหนึ่งกับรองอีกสองนะคะทั้งหมดก็ประมาณสามสิบคนจะได้รับรางวัลในแต่ละปี สำหรับการประกวดศรทองเนี่ยนะคะเราเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นโอกาสที่เราร่วมฉลอง ในโอกาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระชนมพรรษา <coughs> ครบ หกสิบพรรษาห้ารอบนะคะ นั่นเป็นครั้งที่หนึ่ง และก็ ต่อจากนั้นมาเราก็ฉลองให้ท่านทุกปีจนกระทั่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้า
ในการจัดงานครั้งที่หนึ่งนั้นทางมูลนิธิได้ประกาศขอรับบริจาคทุนจากการจัดงานจากประชาชนทั่วไป ทำให้ในครั้งที่สอง สาม และสี่ได้รับทุนจากมูลนิธิสุขุโมโดยคุณสุขุมนวพันธ์ แต่ในปีต่อไปนั้นยังขาดผู้สนับสนุน ซึ่งทางมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะได้ฝากข่าวมากับทางรายการสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนดนตรีไทยสามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิได้ทุกเมื่อ ถ้าให้คนรุ่นปัจจุบันร้องเพลงให้ฟังสักเพลงคงไม่มีใครคิดถึงเพลงโบราณที่มีเอื้อนตามแบบแผนที่ถูกต้องอย่างไทย แต่คงจะนึกถึงเพลงไทยสากลทั่วๆไปหรือเพลงไทยยอดนิยมในปัจจุบันมากกว่า เพลงไทยแท้ๆกลายไปเป็นเพลงไทยเดิมตามความเข้าใจของคนสมัยใหม่ที่เห็นเพลงไทยเป็นเหมือนของเก่าที่ควรอนุรักษ์ จะมีสักกี่คนที่จะฟังเพลงไทยรู้จักเพลงไทยของบรรพบุรุษของเราอย่างแท้จริง
ถ้าถามถึงว่าเพลงเพลงไทยเพลงแรกในประวัติศาสตร์เนี่ยนะฮะคงคงให้คำตอบตอนนี้ไม่ได้เพราะว่า ประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นมีมาตั้งแต่ครั้งสมัย พ่อขุนรามคำแหงโน่นเจ็ดร้อยกว่าปีมาแล้ว แล้วก็มีภาพจำหลักศิลาจารึกซึ่งเป็นภาพ คนเล่นดนตรีมีซอพุงตอแล้วก็มีกระจับปี่อะไรนั่นน่ะ ฉะนั้นไม่ทราบว่าเพลงแรกนี่คงจะเป็นเพลงอะไรเพราะคงไม่มีการบันทึกไว้นะคงคงตอบในประเด็นนี้ไม่ได้หรือแม้แต่ตอนสมัย อยุธยา ซึ่งเรากำลังเจริญรุ่งเรืองมากในด้านศิลปวัฒนธรรมเนี่ยก็ กว่าสองร้อยกว่าปีไปแล้วเราก็ไม่มีหลักฐานที่จะระบุว่า เพลงไหนเป็นเพลงแรกก็คงเป็นเพลงใดเพลงหนึ่งนะฮะ ที่นักดนตรีหรือคนไทยในสมัยนั้นคิดขึ้นมา อันนี้คงจะตอบไม่ได้สำหรับข้อนี้นะครับ
ในขณะที่เรารู้จักโมซาร์ท โชแปง ริชาร์ด เคลเดมอง ในฐานะนักดนตรีบรรลือโลก แต่เราเคยรู้จักบรมครูทางดนตรีของชาติเราหรือไม่ ท่านเหล่านี้ ได้ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อศึกษาและสั่งสอนศิลปะของชาติ ทำให้คนรุ่นเรายังสามารถได้เสพสุนทรียะทางเสียงเพลงจากเครื่องดนตรีประจำชาติเหล่านี้อยู่ แต่การต่อสู้นั้น ก็ต้องใช้เรี่ยวแรงมากมาย ทำให้จำนวนของผู้อุทิศตนเยี่ยงนี้ ลดน้อยลงไปตามกาลเวลา ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่เราต้องหันมาศึกษาศิลปะประจำชาติเหล่านี้กันบ้าง อย่างน้อยก็ฟังเพลงไทยให้เป็น
ถ้าแบ่งอัตราของเพลงเนี่ยนะฮะสำหรับเพลงไทยภาคกลางหรือเพลงไทยคลาสสิกที่เรา ใช้กันอยู่เนี่ย เรามีเพลงซึ่งแบ่งออกเป็น สาม อัตราด้วยกันคืออัตราสามชั้น นะฮะอัตราสองชั้นแล้วก็อัตราชั้นเดียว อัตราสามชั้นนี้ก็จะดำเนินทำนองในลักษณะที่ช้าหน่อยคือไม่ไม่เร็วนะฮะถ้าจะวัดโดยอาการตีฉิ่งแล้วก็คือช่วงจังหวะของการตีฉิ่งฉับเนี่ยจะจะยืดยาวกว่าทุกๆชั้น และส่วนอัตราสองชั้นนั้นก็จะเร็วลงไปเท่าหนึ่งคือหารครึ่งลงไป ทั้งเนื้อหาของเพลงแล้วก็ความเร็วในการบรรเลงเนี่ยจะสั้นลงครึ่งหนึ่ง นะ จากสองชั้นไปชั้นเดียวก็หารครึ่งอีกเหมือนกันคือจะเร็วขึ้นอีกเท่าหนึ่ง ถ้าจะเทียบง่ายๆถ้าเรานับสี่จังหวะเนี่ย นะตีชิงงะงะฉับงะงะชิงงะงะฉับคืออัตราสามชั้นสมมติว่าเอาอันนี้เป็นเกณฑ์ พอสองชั้นมันจะเหลืองะเดียวชิงงะฉับงะชิงงะฉับ คือมันเร็วขึ้นเท่าหนึ่งใช่ไหมฮะพอชั้นเดียวมันก็ไม่มีงะละมันจะชิงฉับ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  อย่างนี้เป็นต้นซึ่ง สำหรับอัตราเพลงเราดูจากชิงได้ง่ายนะสำหรับคนที่ไม่รู้เพลงเนี่ย ดูดูเขาตีชิงก็พอจะทราบว่าเขาบรรเลงเพลงในอัตรากี่ชั้นครับอันนี้ก็เป็นความหมายของ ของอัตราคือแบ่งเพลงตามประเภทของความเร็วในการบรรเลง เพลงที่จะบรรเลงนี้เป็นเพลงชื่อว่าเพลงลาวน่านเจ้านะครับ มีสองท่อนด้วยกันก็จะบรรเลงสามชั้นสองชั้นและก็ชั้นเดียวติดต่อกันไป ทำนองสองชั้นเดิมที่รู้จักกันทั่วไปก็ชื่อว่าลาว ล่องน่านใหญ่นะครับ นี่ออกสองชั้นนะครับ ออกชั้นเดียว
เนื่องจากการฟังเพลงไทยให้ซาบซึ้งนั้น เกี่ยวข้องกับรสนิยมผู้ฟังเป็นสำคัญ นอกจากนั้นยังขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม และพื้นฐานทางครอบครัวอีกด้วย การจะทำให้เด็กไทยคุ้นเคยและชอบเพลงไทยนั้น จึงต้องอาศัยวิธีส่งเข้าเรียนเป็นวิธีหลัก เพราะอย่างน้อยๆเขาก็ได้รับพื้นฐานเข้าไปตั้งแต่เยาว์วัย แต่เด็กที่เรียนดนตรีไทยก็มีจำนวนน้อย ทั้งๆที่ค่าเล่าเรียนราคาแสนถูก อะไรคือสาเหตุใหญ่ของปัญหานี้
เมื่อเทียบกับดนตรีสากลนะคะก็ออกจะด้อยโอกาสสักหน่อยเพราะว่าสถานภาพทางสังคมของเมืองไทยเราเปลี่ยนไป สมัยสมัยก่อนนี้นักดนตรีไทยเลี้ยงชีพได้ด้วยดนตรีไทยนะคะแต่ในช่วงหลังสงครามและจนถึงปัจจุบันนี้ เเขาใช้เทปกันเป็นส่วนใหญ่นักดนตรีไทยก็ เล่นเพื่ออนุรักษ์มากกว่านะคะแต่ว่าการที่จะเลี้ยงชีพด้วยดนตรีไทยเนี่ยก็คงจะไปในลักษณะของผู้สอน นะคะ กับ ผู้ที่บรรเลงที่มีฝีมือจริงๆที่สามารถ create หรือว่าสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่ พัฒนาเข้าไปผสมประสานกับดนตรี สากลหรือว่าภาพ ค่านิยมในในปัจจุบันและอนาคตได้อันนั้นถึงจะสามารถที่จะเลี้ยงชีพได้
ปัจจุบันนายทุนมักจะสนใจจัดการแสดงดนตรีสากลมากกว่าดนตรีไทยเพราะได้ผู้ชมจำนวนมากกว่าดนตรีไทยจึงมักได้บรรเลงเฉพาะในงานการกุศล หรืองานทางราชการโดยหวังผลทางธุรกิจแทบไม่ได้ด้วยเหตุนี้จึงมีผู้หาทางออกให้แก่ปัญหานี้โดยการพยายามผสมผสานสองทางเข้าด้วยกันลองมาฟังความคิดเห็นของคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถทั้งทางด้านดนตรีไทยและดนตรีสากลต่อแนวทางแก้ปัญหานี้ดูครับ
อย่างดนตรีไทยนี่ เราจะเน้นถึงถึงแก่นเข้าไปหาทางด้านสมาธิหรือว่าพุทธศาสนาใช่ไหมครับในขณะที่ว่าดนตรีสากล ซึ่งมาทางจากทางยุโรปนะฮะหรือว่าอเมริกานี่มันจะเน้นไปทางด้านของอารมณ์และความรู้สึกสูงมากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในสองจุดนี้ เมื่อเมื่อดนตรีไทยเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปีมาแล้วนะเมืองไทยใช่ไหมครับ อ่ามันดนตรีสากลนี่ได้เข้ามามีบทบาทแล้วก็มี มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของประเทศไทยเรามากช่วงนั้นซึ่ง จะเรียกว่าเป็นเป็นช่วงซึ่งว่าดนตรีไทยพอดีก็ขาดรอยต่อคือช่วงนั้นคือฟุบไปเลยจะเรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าในขณะที่ดนตรีสากลนี่เข้ามาทดแทนแทนที่เลยใช่ไหมฮะ ผมก็มีความคิดว่า ในการที่เราจะ พัฒนาดนตรีไทยใช่ไหมฮะซึ่ง มันค่อนข้างจะ drop drop ลงไปนะฮะใช้ภาษาอย่างนี้ดีกว่าใช้ยาก เราจะต้องดึงตัวนี้โดยที่เอามาเกาะเข้ากับตัวของดนตรีสากลใช่ไหมครับคือนั่นคือการวิธีการผสมผสานโดยหลักคือนำเอาความร่วมสมัยของดนตรีสากลนี้มาใช้ เป็นตัวยึดทำให้ดนตรีไทยตัวนี้เป็นที่น่าสนใจ
การนำเอาเครื่องดนตรีไทยมาบรรเลงผสมกับเครื่องดนตรีสากล กลายเป็นความนิยมที่คนปัจจุบันเริ่มจะยอมรับเท่านั้น แต่ผู้บุกเบิกก็ยังมีอยู่น้อยมาก การสร้างสรรค์จึงออกมาในแนวของการทดลองสิ่งใหม่ๆมากกว่าจะทำกันเป็นเรื่องเป็นราว เพราะอัตราการเสี่ยงก็ยังคงสูงอยู่ คือเสี่ยงต่อผลทางการธุรกิจ และเสี่ยงต่อคำวิจารณ์ของผู้แตกฉานทางด้านดนตรีไทย
เอ่อถ้าจะพูดว่ามีผลเสียนะฮะคงมีผลเสียต่อดนตรีไทยในความหมายดั้งเดิมคือในในแบบฉบับดั้งเดิม แต่ถ้าพูดถึงในแง่ของผู้ฟังซึ่งเป็นเด็กยุคนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่รู้สึกแปลกประหลาดอะไรเพราะแค่ว่ามันก็เป็นการผสมผสานมาแล้วเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยเมื่อ สองสามร้อย ปีก่อนคงไม่เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวนี้ เพราะแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวนี้ก็มีสิ่งอื่นๆเจือปนเข้ามาเนื่องจากไออารยธรรม ที่มันเพิ่มขึ้นมีน้ำ <laughs> อะไรผงซักฟอกลงไปอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาบ้างอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เหมือนเมื่อสองสามร้อยปีก่อนแน่นอนถ้าจะบอกว่ามีผลเสียก็คือมันผลเสียแล้วมันผิดไปจากเดิม แต่มันคงไม่เป็นผลเสียกับคนที่อยู่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าถ้าเขารับได้ เขาก็คงจะชื่นชมได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเผื่อว่าเป็น ท่านผู้ใหญ่หรือท่านที่อยู่ในสมัยก่อน ท่านอาจจะกลับชาติมาเกิดหรือมาหรือมาคงจะไม่ รู้สึกว่าคงจะรับไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นเป็น
ความเสี่ยงของผู้ที่ต้องการอนุรักษ์ดนตรีไทย ก็ยังคงมีอยู่ต่อไป เป็นการเสี่ยงที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว และไม่เห็นวี่แววแห่งชัยชนะเลย ถึงแม้จะเน้นดนตรีลักษณะผสมผสานแล้วก็ตาม
ภูมิรินทร์นี่ผมเพิ่งเข้ามาร่วมงานใน ม้วนที่สี่นะครับชุดที่สี่คือได้มารับหน้าที่ทำ เพลงบางส่วนนะฮะทั้งหมดมันมีหกเพลงทีนี้ก็ได้ทำเพลงเต่าเฮ เราดวงเดือนแล้วก็ชมแสงจันทร์นะครับอันนี้โดยที่ใช้ฝีมือการเล่นของผมเอง ในอีกส่วนคือ เป็นส่วนของลูกศิษย์คนอื่นในระยะแรกนี้เราคงหวังในระยะ เป้าหมายที่กว้างไม่ได้ใช่ไหมครับคงจะหวังได้แค่กลุ่มบุคคลซึ่งเป็นบุคคลรุ่นใหม่นะฮะที่สนใจดนตรีไทยหรือว่าเรียนดนตรีไทยอยู่บ้างและมีความรู้เกี่ยวกับดนตรีไทยอยู่บ้างแล้วก็คิดว่าน่าจะรับบทเพลงเหล่านี้ได้ฮะ
<laughs> คำถามที่ได้ถูกถามมาเป็นเวลานมนานก็คือ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อสถานภาพอันง่อนแง่นของดนตรีไทย รัฐบาล เอกชน หรือคนเดินดินอย่างเรา เมื่อไหร่ดนตรีไทยจะได้รับการยกย่องอุปถัมภ์ค้ำชู ประดุจบุพการีดังเช่นกาลก่อน อย่างน้อย เวลาคนไทยพูดถึงดนตรีไทย ก็ขอให้มีความภาคภูมิ เหมือนกับเวลาที่ญี่ปุ่นพูดถึงละครโนะก็ยังดี คำตอบต่อคำถามเหล่านี้อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ก็มีข่าวที่น่ายินดีว่าทางทบวงมหาวิทยาลัยได้เห็นความสำคัญในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมากลุ่มหนึ่ง ที่จะทำหน้าที่ในการที่จะร่างเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพดนตรีไทยเนี่ยนะครับรวมทั้งเกณฑ์การศึกษาทั้งหมดเลย คือทำทั้งหมดตั้งแต่ระดับทบวงลงไปจนถึงประถมมัธยมอะไรเนี่ยนะฮะแล้วพร้อมกันนั้นก็มีการปรับวุฒิพิจารณาที่จะใช้เกณฑ์นี้ในการที่จะปรับวุฒิของศิลปินดนตรีไทยที่ท่านเรียนมาโดยประสบการณ์เนี่ยนะฮะให้มีวุฒิทางด้าน ปริญญาขึ้นมา ส่วนตอนนี้เรามาคำนึงถึงสถานภาพเฉพาะของครูผู้ใหญ่หรือดนตรีอาวุโสที่ท่านฝึกมาทั้งชีวิตมีความสามารถสูงเนี่ยทำอย่างไรเราจะช่วยสถานภาพในการเศรษฐกิจหรือช่วยให้ท่านเนี่ยได้มีสถานภาพที่ดีขึ้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสถานภาพดนตรีปัจจุบันครับ
รายการก้าวใหม่ไทยเดิม ใครขอให้คนไทยทุกคน หันมามอง มารู้จักดนตรีไทยของเราอย่างจริงจังเสียที ไม่ใช่แค่ฟังอย่างผิวเผิน ดูอย่างเสียไม่ได้ หรือพูดถึงแบบเลือนลาง ไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่คนไทยผู้ที่เกิดมาในอ้อมกอดของแผ่นดินไทย จะซึมซับสุนทรียะของแผ่นดินแม่เราจะมารู้จักกับเครื่องดนตรีไทย นักดนตรีไทย และเพลงไทยกันอย่างลึกซึ้ง ในรายการก้าวใหม่ไทยเดิมนี้ ทำให้เพลงไทยเดิม กลายมาเป็นเพลงสากลในความรู้สึกของเราท่าน ซึ่งเป็นคนไทยให้จงได้